ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของหลวงปู่สวง EP 65 ตอน ผิดคำสาบาน หลวงปู่สวงเป็นอริยสงฆ์ที่มักน้อย รักสันโดษ มีอุเบกขาสูง มีความเมตตาสูง ให้ความสำคัญกับผู้มากราบไหว้เท่ากันหมดทุกคน ไม่ว่าเขาเหล่านั้น จะยากดีมีจน ร่ำรวยมากมายขนาดไหน หลวงปู่ไม่ได้ให้สิทธิพิเศษแก่คนใดคนหนึ่ง แม้แต่เพียงคนเดียว แต่ทุกคน จะได้รับความเมตตาจากปู่เท่าเทียมกัน ไม่ว่าอยู่ใกล้ไกลแค่ไหน ดังเช่นเธอผู้นี้ เธอมีนามว่าคุณลัดดาวัน เดิมเป็นคนอำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลา เป็นลูกคนที่9ในบรรดาพี่น้อง10 คน ซึ่งต่อมา เธอได้แต่งงานกับชาวอิตาลี มีลูกด้วยกัน2 คน เป็นผู้ชาย1 คน และผู้หญิง1 คน เธอเป็นคนที่ชอบเรื่องการเสี่ยงโชคทุกรูปแบบ วันหนึ่ง ขณะที่เธอยังอยู่ที่อิตาลี เธอได้เปิดทีวีสถานีไทยทีวี Global Network ช่อง 5 ดู พอดีเจอกับรายการบันทึกลับที่ได้นำเสนอเรื่องราวประวัติอภินิหารต่างๆของหลวงปู่สวง เธอนั่งดูจนจบรายการ ทำให้เธอเกิดจิตเลื่อมใส และศรัทธาหลวงปู่สวงขึ้นมาทันที อยากจะกลับไปกราบท่านที่ประเทศไทย แต่ด้วยตอนนั้นเธอไม่มีเงินพอที่จะเดินทางกลับประเทศไทยได้ ทำให้เธอได้ตั้งจิตอธิษฐานว่า สาธุ ถ้าลูกมีบุญ ขอให้มีเงินสักก้อนหนึ่ง ลูกจะได้กลับเมืองไทย ได้ไปกราบหลวงปู่สวง และลูกจะเลิกเล่นการพนัน หลังจากที่เธออธิษฐานจิตได้ไม่นาน ปรากฏว่าสามีของเธอได้นำเงินมาให้เธอจำนวน 500,000 บาท ทำให้เธอสามารถเดินทางกลับเมืองไทยได้ เมื่อเธอเดินทางกลับมาถึงเมืองไทย เธอก็ได้เดินทางไปกราบหลวงปู่ตามที่เธอได้ตั้งใจเอาไว้ตั้งแต่อยู่ที่อิตาลี การกลับมาเมืองไทยในครั้งนี้ ทำให้เธอได้เจอกับเพื่อนพ้องเก่าๆที่เคยสนิทสนม เจอสังคมเดิมๆตั้งแต่ก่อนที่เธอจะแต่งงานไปอยู่เมืองนอก จากจิตใจที่ตั้งมั่น ว่าจะเลิกเล่นการพนันอย่างเด็ดขาด กลับต้องหวั่นไหว จนทำให้เธอหวนกลับไปยุ่งเรื่องการพนันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งการหวนกลับไปในครั้งนี้ ถือว่าเป็นการผิดสัจจะอธิษฐาน ที่เธอให้ไว้กับหลวงปู่สวง ก่อนที่เธอจะกลับมาถึงเมืองไทย ในครั้งนี้ เธอได้กลับไปเล่นการพนันอย่างหนัก จนเงินที่มีอยู่หมด ในเมื่อเงินหมด ทำให้เธอต้องประกาศขายที่ดินที่มีอยู่ และแล้ว เธอก็ดีใจมาก เมื่อมีคนมาสนใจที่จะขอซื้อที่ดินที่เธอประกาศขาย จึงได้พูดคุยตกลงเรื่องราคากัน และนัดวันเวลาชำระเงินพร้อมกับโอนที่ดิน ครั้นเมื่อถึงวันที่นัดหมายกันเอาไว้ คนที่ซื้อที่ดินก็โทรศัพท์มายืนยันกับเธอว่า กำลังจะเดินทางออกจากบ้านเพื่อจะมาจ่ายเงิน และก็โอนที่ดินตามที่นัดกันเอาไว้ เธอจึงเดินทางไปรอก่อนเวลาที่นัดหมายกันเล็กน้อย เธอรออยู่พักใหญ่ คนที่นัดเอาไว้ก็มาไม่ถึงสักที และก็หายเงียบไปเลย เป็นแบบนี้อยู่หลายครั้ง แต่พอมีคนมาติดต่อซื้อที่ดิน และตกลงกันเรียบร้อยแล้ว ครั้นถึงวันจริง กลับมีเหตุทำให้ขายไม่ได้ตลอด จนกระทั่งวันหนึ่ง เธอนึกได้ว่า เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น คงจะเป็นวิบากกรรม ที่เธอผิดสัตยาธิฐานที่ให้ไว้กับหลวงปู่สวง ว่าจะเลิกเล่นการพนัน เมื่อเธอสำนึกได้เช่นนั้นแล้ว เธอจึงขอตั้งจิตอธิษฐานใหม่อีกครั้ง และขอความเมตตาจากหลวงปู่สวงว่า ถ้าหากลูกขายที่ดินผืนนี้ได้ จะมาขอบวชชีถวายหลวงปู่สวงเป็นเวลา7 วัน และจะเลิกเล่นการพนันเด็ดขาดตลอดชีวิต หลังจากที่เธออธิษฐานจิตขอหลวงปู่ครั้งที่สองไม่นานเท่าใดนัก เธอก็สามารถขายที่ดินได้ ตามเจตนารมณ์ที่ตั้งเอาไว้ หลังจากที่เธอขายที่ดิน และจัดการโอนกันเรียบร้อยแล้ว เธอจึงเดินทางไปที่วัดไพรพัฒนา เพื่อขอบวชชีที่วัดไพรพัฒนา ซึ่งเป็นวัดที่ประดิษฐานสรีระของหลวงปู่สวง เมื่อเธอได้แจ้งความประสงค์กับทางวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้จัดเตรียมข้าวของ ที่จะทำการบวชชี และได้ปรงผม ถือเพศนักบวชเป็นแม่ชี และตั้งใจอย่างแน่วแน่ในการประพฤติปฏิบัติตน ถือศีลอย่างเคร่งครัดตลอด7 วัน และที่สำคัญที่สุดก็คือ เธอได้ปฏิญาณต่อหน้าสรีระของหลวงปู่สวงว่า เธอจะเลิกเล่นการพนันตลอดชีวิต กว่าที่คุณลัดดาวันจะเลิกเล่นการพนันได้อย่างเด็ดขาด เธอก็ต้องเผชิญกับมรสุมชีวิตอย่างสาหัส หนักหนาอยู่เหมือนกัน แต่ก็ถือว่าเธอยังโชคดีและก็มีบุญอยู่ที่หลวงปู่สวงยังเมตตาให้โอกาสเธอแก้ตัวอีกครั้ง แต่ความโชคดีและบังเอิญเกิดขึ้นกับชีวิตคนเราสักกี่ครั้ง การพนัน ไม่เคยสร้างความร่ำรวยให้กับใครเลย แต่ก็แปลกนะ ที่ผู้เล่นการพนัน มักจะวาดมโนภาพหลอกตัวเองเสมอว่า เขาจะสามารถร่ำรวยได้จากการเล่นพนัน เมื่อบุคคลใดก็ตามที่ได้พลัดหลงเข้าไปสู่วงจรของการพนัน ก็ยากที่จะถอนตัว เปรียบเสมือนดั่งต้องมนตราอันศักดิ์สิทธิ์สะกดเอาไว้ จะต้องอาศัยจิตใจที่เด็ดเดี่ยวมั่นคง และมุ่งมั่นเป็นอย่างมาก จะมามัวโลเลผลัดวันประกันพรุ่ง ล้อเล่นกับเรื่องนี้ไม่ได้ ใจที่เด็ดเดี่ยวมั่นคงเท่านั้น ที่จะทำให้หลุดออกจากวงจรนี้ได้ หลวงปู่สวงมีเมตตาบารมี ปกป้องคุ้มครองลูกหลาน ผู้ที่มีจิตศรัทธาอยู่เสมอ ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดบนโลกนี้
สำหรับแพนค่ะ การทำความดีนั้นมีหลากหลายรูปแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าวัดทำบุญนะคะ สวดมนต์ นั่งสมาธิ หรือว่าการเข้ามาทำจิตสาธารณะมาทำประโยชน์ให้ที่วัด เช่น มากวาดลานวัด มาช่วยใส่น้ำนะคะ ที่เวลากรวดน้ำ หรือว่าจะช่วยล้างห้องน้ำ ก็เป็นการทำความดีอย่างหนึ่งที่เราทุกคนสามารถทำได้เช่นกันค่ะ หรือรูปแบบอื่นๆ เช่นการให้ จะเป็นการให้ทาน การให้ด้วยปัจจัยต่างๆ หรือการให้ด้วยสิ่งของ หรือการให้กำลังใจ ถึงแม้ว่าเราอาจจะมีปัจจัยมากปัจจัยน้อย แต่เราสามารถหยิบยื่นสิ่งดีๆให้แก่กันได้ หรือแม้กระทั่งรอยยิ้มที่เราสามารถให้กำลังใจผู้อื่นได้ ก็เป็นการให้อย่างหนึ่งด้วยเช่นกันค่ะ ซึ่งแพนว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยนี่คือสิ่งที่สังคมไทยของเราทุกวันนี้ต้องการอย่างมากค่ะ แล้วก็ต้องการคนที่มีจิตสาธารณะที่จะทำสิ่งดีๆเพื่อสังคมของเราให้ยังคงอยู่ด้วยกันสงบร่มเย็นและก็มีความสามัคคีมากยิ่งขึ้นในทุกๆวันนี้ด้วยค่ะ
ขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมกันทำความดี อย่างน้อย ก็เป็นกุศลบุญให้กับตัวของท่านเอง ดังคำที่ว่า ความดีไม่มีขาย อยากได้ต้องทำเอง ก่อนจากกัน อย่าลืมช่วยแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออกถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กันหลวงปู่สวงอาจจะช่วยเขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ